ในส่วนของอนาคตใหม่ของการเรียนร่วมนะครับ เราจะหันกลับมามองหัวใจหลักสำคัญที่สุดของการส่งผ่านการศึกษาแบบเรียนร่วม นั่นก็คือผู้เรียน อนาคตใหม่เราจะพูดถึงความสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ และปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนในห้องเรียน ว่าครูนั้นควรจะมีวิธีการที่ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างผู้เรียนได้อย่างไร ครูนั้นจะลดความขัดแย้งระหว่างผู้เรียนได้อย่างไร และครูนั้นต้องระมัดระวังอะไรบ้าง ที่จะส่งผลกระทบต่ออุปสรรค หรือสิ่งที่จะทำให้เกิดอุปสรรคในการจัดชั้นเรียนร่วม อนาคตใหม่เป็นสิ่งที่เรามองไปที่ตัวผู้เรียน และอนาคตใหม่เป็นสิ่งที่เราเคารพในความหลากหลายของผู้เรียน ท้ายที่สุด อนาคตใหม่กำลังจะบอกเราว่าเป็นอนาคตที่ผู้เรียนนั้นอยู่กันอย่างพึ่งพาอาศัย และเคารพในความแตกต่างระหว่างกันของผู้เรียนทุกคนครับ